วันนี้บอลอยู่ที่งาน Japan Mobility Show ครับ และเรามาพบกับนวัตกรรมการขับขี่จาก Honda ครับ คันแรกที่อยู่ข้างหลังผมนั่นก็คือ Honda Super One Prototype นั่นเองนะครับ นั่นเพราะว่านี่คือรถที่พร้อมขายจริงนะ จาก Honda Super อี วี Concept นะ ที่เป็นลายพรางโชว์อยู่ที่ The Move by Honda บ้านเรานะครับ คันนี้พิเศษยังไง คันนี้บอกก่อน พร้อมขายปีหน้าที่ญี่ปุ่นนะครับ ไทยจะไปไหมก็ลองกดไว้นะกันว่าคุณอยากให้ไปหรือเปล่า ถ้าอยากให้ไปราคาสักประมาณเท่าไหร่ดีสำหรับเจ้า อี วี ไฟฟ้าพร้อมซิ่งคันนี้ครับ ที่ผมบอกว่าเป็น อี วี ไฟฟ้าพร้อมซิ่งเพราะนี่คือ K-Car แต่เป็น K-Car ที่ปรับเปลี่ยนเป็นร่างไฟฟ้าแล้ว แล้วทาง Honda ก็ได้ใส่ฟังก์ชันออปชันต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างเช่น ตัวรถที่มีการปรับให้มันมีขนาดความกว้างมากขึ้น คุณจะได้สังเกตว่ามันเหมือนมีความเป็น wide body อยู่บ้างทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ล้อลอยเป็นขนาด สิบหก นิ้ว ในส่วนของการขับเคลื่อนเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ แต่ว่าสเปคตัวรถเนี่ยเขายังไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการที่แน่ๆ มันจะมีในส่วนของ Boost Mode นะครับ Boost Mode ก็คือว่าง่ายๆคุณขับอยู่ปุ๊บคุณอยากซิ่ง คุณอยากเร็วปุ๊บกด Boost ปุ๊บ รอบ หรือการทำงานความเร็วจะไปได้ทันทีนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอื่น ๆ อีกมากมาย ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับ และที่สำคัญนี่คือรถยนต์ไฟฟ้าจาก Honda ที่ผลิตในญี่ปุ่น และพร้อมขายในญี่ปุ่น ส่วนจะไปไทยไหม รอติดตามรุ้นกันต่อไป จากรถ อี วี ที่พร้อมขายครับ มาดูอนาคตรถ อี วี Honda กันบ้างครับ นี่คือกลุ่ม Honda Zero Series นะครับสองคันที่อยู่ข้างๆ ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะคุ้นๆกันอยู่บ้างนะครับ เพราะว่านั่นก็คือ Honda Zero Saloon นะครับทรงมันก็จะคล้ายกับ ตัว กาลาโดคันหนึ่งนั่นก็คือ Honda Zero suv นะครับ แต่ที่อยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือน้องใหม่นะครับเขาเรียกว่า Honda Zero Alpha นั่นเองครับ จริงๆแล้วเนี่ย Honda Zero Alpha เนี่ยถือเป็นทีเด็ดของ Honda เลยนะ เพราะว่าเขามีการย่อไซส์นะครับจาก Honda Zero suv มาเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติคุณดูจากภาพรวม Accord ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี น่าจะเป็นประมาณนี้ สาม พี่น้องที่ขายดีของ Honda ในตระกูล Global Model นั่นเองครับ ตัวรถรายละเอียดตัวรถเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเลยนะ ก็แค่ว่าดีไซน์งานดีไซน์เนี่ยเขาจะมี สามคำที่พยายามจะบอกทุกคนนั่นก็คือ thin light wise นะครับ thin ก่อน thin ก็คือความเพรียวบางนะ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองคันก็เหมือนกันนะครับแต่คำว่า thin ของเขาเนี่ยหมายถึงว่า ปราดเปรียวเพรียวบางมีน้ำหนักเบานะซึ่งรายละเอียดของตัวรถว่ามันเป็นโครงสร้างวิศวกรรมอะไรยังไงเนี่ยเขายังไม่ได้บอกนะแต่เท่าที่เราดูเนี่ยงานออกแบบเนี่ยนะครับมันจะค่อนข้าง มีความ sleek มีความปราดเปรียวนะตลอดคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะจะออกแบบมาสไตล์แบบนี้นะครับ light light เนี่ยก็หมายถึงความเบาความเบาของตัวรถเนี่ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของโครงสร้างที่มีการพัฒนาใหม่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเพราะอะไรเพราะว่าเรามีโอกาสคุยกับ Product Specialist นะครับที่อยู่ภายใต้โครงการ Honda Zero Series แล้วเขาบอกว่า รถคันนี้แทบจะเป็น ground up ของ Honda นะครับไม่ไม่ใช่ว่า Honda เอารถสันดาปเดิมมาพัฒนาแต่พัฒนาใหม่เพื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ แต่ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยเรายังตอบไม่ได้ชัดเจนนะครับรวมถึงระยะทางมอเตอร์ การขับเคลื่อนหน้าหลังอะไรยังตอบไม่ได้เลย ส่วน Wise นะครับ Wise ก็คือความฉลาดนะความฉลาดเนี่ยมันมาจากระบบปฏิบัติการแบบใหม่ รถทั้ง สาม รุ่นเนี่ยนะครับของ Honda Zero Series เนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ที่เรียกว่า Asimo โอ เอส นะครับ Asimo ถ้าคุณคุณคุณใช่ครับ มันคืออดีตหุ่นยนต์ของ Honda ที่สามารถเดินได้เหมือนมนุษย์ชาญฉลาดด้วย การประมวลผลแบบ เอ ไอ พร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ มากมายนะ ตัว Honda Zero Alpha เนี่ยเขามีแผนในการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยจะเริ่มจากตลาด ทาง เอเชียใต้ก่อนนะครับ แล้วก็มาทาง เอเชียตะวันออกนั่นก็คือญี่ปุ่นนะครับ จากนั้นก็ค่อยว่ากันว่าจะมีประเทศไหนอย่างไรบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศที่เขาจับตาอยู่เช่นกัน Honda Zero Alpha เนี่ยเขาคาดว่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับตอนจำหน่ายในครั้งแรกนะ บ้านเราจะเท่าไหร่ก็ไปคูณกันละกัน แต่ถ้าอนาคตนานไปนะครับ คันนี้เตรียมเข้าไทยแน่นอนนะครับ นี่คือ Honda ซี อาร์ วี อี เอช อี วี หลายคนอาจจะบอก เอ๊ะทำไมอ่ะ ก็มีขายอยู่แล้วนี่ แต่คันนี้ถ้าพูดตรงๆก็คือเหมือนเสมือนรุ่น Minor Change นั่นเองครับ ที่อยู่กับเราก็คือรถจากประเทศไทยนะ เขานำเข้ามาขายที่ญี่ปุ่นนะครับ โดยตัวนี้เป็นรุ่น Black Edition ซึ่งตัว Black Edition เนี่ยมันก็จะมีการเล่นงานสีดำเพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นชายกันชน กระจังหน้ามันเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนกระจกมองข้าง มือจับประตู แล้วก็ราวหลังคาเป็นสีดำ Piano Black เพิ่มขึ้น รวมถึงท้ายรถด้วยนะ ท้ายรถก็มีชายกันชนที่เป็นสีดำนะครับ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อีก สองสาม อย่าง อย่างแรก เกียร์เป็นเกียร์ปุ่มแล้วเรียบร้อยนะ ซึ่งเอาจริงๆนะผมชอบเกียร์ปุ่มนะ มันใช้งานง่ายดีนะครับสองคือเครื่องเสียงครับ ตอนนี้เครื่องเสียงถูกอัปเกรดมี Google Built-in เข้ามาแล้วนะครับ และ สาม ที่อยากให้ดูเลยก็คือ มีระบบ Blind Spot Monitoring มาให้ด้วยนะครับ เตือนมุมอับสายตาใครอยากได้ติดตามรอเร็วๆนี้แน่นอน ส่วนในไทยผมได้ยินมาแวบๆว่าจะมาในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า แต่จะจริงไหมอย่างไร ติดตามได้ที่นี่ Ridebuster ครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะ แต่อนาคตของ ซี อาร์ วี นะครับ มันก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Honda ซี อาร์ วี eFCEV นั่นเองครับ Fuel Cell Electric Vehicle ถามว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรเหรอ เครื่องยนต์ Fuel Cell นี่เลยนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ของ Fuel Cell นะครับว่าง่ายๆคือเปรียบเสมือนเขายกเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าอะไรออกไป แล้วก็ยกเจ้านี่ตุ้มใส่ลงไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุด Compact อยู่ในตัวรถเลยนี่เห็นไหมพร้อมมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ แต่สเปคของ เอฟ ซี อี วี เนี่ยจริงๆ มันเคยมีการเผยแล้วนะที่อเมริกานะครับ ตอนนี้เนี่ยเนี่ยมันจะเป็น ถัง สอง ถังนะครับ แรงดัน เจ็ดสิบ เมกะปาสคาลนะครับ มีแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่งนะ นี่มีมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้า คือว่าง่ายมันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าแบบคู่แข่งของเขาที่เป็นเจ้าประจำที่ทำรถเก่งออกมานะ แต่ว่าคันนี้ มันถูกพัฒนาและเป็นแพลตฟอร์มที่เราคุ้นเคยอย่าง Honda ซี อาร์ วี ครับ และคันสุดท้ายนะครับที่มีโอกาสจะเข้าไทยแล้วก็ลุ้นจริงๆว่าจะมาหรือไม่ก็คือคันหลังนะครับ Honda Prelude นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเรามีการโชว์ไปแล้วนะที่ The Move by Honda นะครับตอนนั้นเป็นสีดำคันนี้ สีแดงแรง สอง เท่ามีอยู่ในงาน Japan Mobility Show นะครับซึ่งคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเข้าไทยสูงมาก แต่ว่าเขาจะมาไหมมามาในราคาเท่าไหร่อย่างไรติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นนะครับสำหรับ Honda Prelude เนี่ยมันเพิ่งเปิดขายในญี่ปุ่นนะครับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วมียอดจองสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนวัย ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับสั่งจองรถรุ่นนี้เยอะมาก ดังนั้นเนี่ย ในญี่ปุ่นเนี่ยก็มียอดผลิตหรือยอด back order ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าไทยไปเปิดที่ไทยก็อาจจะต้องรอกันนานนิดนึงแต่ที่แน่ๆรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี เอช อี วี พร้อมกับความน่าสนใจในเรื่องของการควบคุมนะครับภายใต้คอนเซปต์ The Ultimate Glide นะครับเนื่องจากว่าคนที่เป็น แอล พี แอล นะครับหรือ Large Project Leader เนี่ยนะครับเขามีความคุ้นเคยกับการขับเครื่องร่อนว่าง่ายเอาของผสมกัน เครื่องยนต์จาก Accord โครงสร้างทำขึ้นมาใหม่เป็นคูเป้ ช่วงล่างจาก Civic Type R ในบางส่วนผสมผสานกลายเป็นรถสปอร์ตไฮบริดที่คนญี่ปุ่นสนใจกันณวันนี้นั่นเอง ภาพรวมของ Honda ณวันนี้ที่เราได้อยู่ที่บูธ Japan Mobility Show นะครับก็ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะเพราะว่านอกจากรถยนต์ที่เราพาชมไปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะเอาแล้วก็เขายังไปไกลนะครับถึง การวิศวกรรมอวกาศแล้วนะ เดิมที Honda มี Honda Jet ทำเครื่องบิน ณวันนี้ มีจรวดจรวดนะจรวดจริง ๆ นะ ซึ่งก็เป็นความหวังของ Honda ในการเข้าไปสู่ทุกอย่างของชีวิตคนในเรื่องของการขับเคลื่อนนั่นเองครับ อย่างที่เขาบอก how we move you วันนี้ Honda ไม่ได้มีแค่มอเตอร์ไซค์และรถยนต์อย่างที่เราคุ้นเคยนะครับเขายังมีเครื่องบินมีเรือและจรวดด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ จากงาน Japan Mobility Show ที่บูธ Honda นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเราไปด้วยครับ